สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมีพระเครื่องอ่าเป็นพระบูชา หน้าตัก สิบนิ้วขึ้น เอ้ยเอ้ย อ้าวอย่างนี้ นี้ ไม่ทราบที่มา อ่ามีโลโก้มีอะไรเรียบร้อย อย่างนี้ เอาไป ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบบาทนะฟังไม่ผิดร้อยห้าสิบบาท อ่าร้อยห้าสิบบาท อ้าวชินราช ชินราช เอาไป เท่าไหร่ดีชินราช สวยเอาไปบูชาเอาไปขึ้นหิ้งไว้ เอาไป เอาไปเท่ากันร้อยห้าสิบบาท โอ้โห หลวงปู่แหวนยังหนักเลย ค่าส่งน่าจะแพง โอ้น่าจะหนักเป็น กิโลเลย หลวงปู่แหวนดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ อันนี้เอาไป สามร้อย หลวงปู่แหวนสามร้อย อ้าว นี่องค์นี้ภูมิใจนำเสนอเลย นี่ สวย เดิมๆอย่างนี้ไม่แพง เอาไป เก้าสิบเก้าบาทเอาไปขึ้นหิ้งไว้เก้าสิบเก้าบาท มีคู่กันมีหน้าปกด้วยองค์หนึ่ง นี่หน้าปกเก้าสิบเก้าบาทใครที่เกิดวันเสาร์ต้องการพระไปปกป้องมาขึ้นหิ้งไว้บูชา เก้าสิบเก้าบาท ตัวนี้ออกที่สุพรรณบุรี จำวัดไม่ได้ ดูสวย เป็นกระเบื้อง อันนี้ ร้อยเก้าเก้า ร้อยเก้าเก้านะ โอเค อ่า อย่างนี้ หลวงพ่อวัดไร่ขิงอ่าวัดไร่ขิงนครปฐมนะ อย่างนี้อืมสวยๆ อ่าไปดูชัดๆเอาไป เก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาทนะอืมเอาไปบูชา สำหรับใครที่อยากได้ชื่นชอบ อ่าเอาไปบูชาไปบูชาเอามาขายให้แล้วในราคาไม่แพง อืมเอาไปเพราะได้มาเยอะอ่าแบ่งให้โอเคนะครับ